สวนเช่ารายปีที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ นี่แค่บางที่เองนะ นี่ที่หนึ่ง มีเป็นแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายเลย ให้เช่ารายปีทำสวน ตรงนี้พื้นที่เยอะมากเลย ไม่รู้ประมาณกี่ไร่นะคะ แต่ว่าเยอะมากเลย คนเช่าที่เป็นหลังๆอ่ะ ก็เช่าเป็นหลังไปนะคะ เป็นรายปีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี ทุกคนนะคะ จาก Raq SK นะคะ Raq SK Channel ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ป้าก็พามาส่องสวนเช่ารายปีนะคะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จะเป็นแบบนี้เยอะมากเลย ที่นี่ก็พื้นที่ก็หลายไร่เหมือนกันนะคะ ที่นี่คนไทยก็เยอะเหมือนกันค่ะทุกคน เนี่ยเห็นเช่าเป็นหลังตอนนี้ก็กำลังเธอเริ่มที่จะลงผักแล้วนะคะ ดอกไม้ช่วงฤดูใบไม้ผลิก็กำลังบานเลย กำลังสวยเลย อันนี้ก็ทางไปบ้าน สวนของเพื่อนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แดดดีวันนี้ นี่ก็จะเป็นน้ำนะคะ ที่เขาเอาไว้ ตักให้รดน้ำผักนะคะ ดูมีดอกไม้ด้วย ดอกอะไรอ่ะ เหมือนระฆังเลย ซึ่งลงไปเหมือนระฆังเลย ทางเดินแต่ละสวน เดี๋ยวไป ชมสวนเพื่อนกัน พรวนดินเตรียมไว้แล้วนะคะ นี่เขาก็ลงหอมกระเทียมกันแล้ว กำลังขึ้นตะมุตะมิเลย ตรงนี้กระเทียม ตรงนี้ต้นหอม ขึ้นแล้ว ดูต้นหอมตรงพุ่มนี้สิสวยมากเลยอ่ะ พุ่มนี้เขาจะเอาไว้ทุกปีเลย สวยงามมากเลยค่ะ แล้วดูที่เขาลงไว้ <laughs> เราก็จะมารดน้ำนะคะ นู่นขึ้นน่ารักเลย ส่วนแปลงนี้ก็กระเทียมที่เขาลงไว้ตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้ว สวยงามเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ กุ้ยช่ายค่ะ กุ้ยช่ายก็อยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้ว กำลังงามๆต้องรดน้ำหน่อยเพราะแดดมาแล้วก็ดินแห้งเลยนะคะ ดูดอกนี้ดอกไม้นะคะของต้นแอปเปิลค่ะทุกคน ต้นแอปเปิลต้นเล็กนี่ ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้ปีนี้จะได้กินลูกเยอะหรือเปล่า ปีที่แล้วก็เยอะอยู่นะ นี่ก็จะพามาส่องสวนเพื่อนบ้าน ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นหอมกับกระเทียมนะคะ เพราะว่าต้นหอมกับกระเทียมจะทนต่อสภาพอากาศหนาว คือเขาลงไว้ตั้งแต่ ปีที่แล้วฤดูใบไม้ร่วงก็ผ่านไอ้ช่วงฤดูหนาวมาได้นี่ก็แข็งแรงมาก เพราะว่าทั้งหิมะทั้งฝนทั้ง ลมทั้งอะไรเลยนะคะ ดูแปลงต้นหอม สวยงามมาก ต้นใหญ่ดีเลย มีผักเสี้ยนด้วยนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่ง เนี่ยดอกสีขาวๆเนี่ย เก็บไปคั้นได้เลย เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งนึง สวยงามมาก เมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่เลยจ้า อีกฝั่งนึง เยอะแยะเลย แล้วดูนะ ผักเสี้ยนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตำแยอยู่ตรงนี้ อยู่คู่กันเลยอ่ะ นี่ถ้าเก็บผักเสี้ยนไปเนี่ยก็โดนตอดไหมเนี่ย ดูสิคะ ดูความแตกต่างระหว่างผักเสี้ยนกับ ตำแยนี้ตำแยนะ ตำแยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักเสี้ยน มาดูต้นไผ่เราทุกคน ตั้งหลายปีแล้วนะเราปลูกไว้เนี่ย ต้นสูงท่วมหัวแล้วเนี่ย ประมาณ300 เมตรได้แล้วอ่ะ เห็นของคนอื่นขึ้นเต็มเลยอ่ะ ปีที่แล้วก็เห็นขึ้นอยู่ ของปีนี้นี่เรายังไม่เห็นของ กอที่เราเอามาปลูกเลย เอ๊ะมันอยู่แถวไหนนะ ไม่เห็นเลยหรือว่ามันเป็นเพราะดินน่ะ แต่กอไผ่มันสวยอยู่นะ หรือว่ายังไม่ขึ้น แต่เห็นกอไผ่เพื่อนบ้านนะ ของแต่ละคนขึ้น หน่อเล็กๆเต็มเลยอ่ะ แต่ต้นนี้ไม่ขึ้นแฮะ แปลกจัง น่าจะเป็นเพราะดินหรือเปล่าคะ อันนี้ไม่รู้อะแต่น่าเสียดาย นี่เลย มาดูซะก่อน ของเราไม่เกิดผล แต่อันนี้ของเพื่อนบ้านนี่ หน่อขึ้นเต็มเลย หน่อไผ่ทุกคน ดูดิ เต็มเลยอ่ะ โอ้โหทำไมของเขาปลูกแล้วมันขึ้นเยอะจังเลย ของเรามันไม่ขึ้นล่ะ นู่นน่ะ เต็มเลยอ่ะ มันขึ้นมานะ โอ้โห โอ้โห เต็มไปหมดเลย นู่น อยู่ข้างนู้นก็มี สงสัยต้องมาขอเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย ดูกอของเขา ของเขาอายุมากกว่าของเราหลายปีเลยเขาปลูกนานแล้วตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะคะ ตอนนี้เป็นกอใหญ่มากเลย โห สวนนี้กระเทียมสวยมากเลย จัดสวนได้สวยด้วย สุดๆสุดๆค่ะ สวนนี้ก็ต้นหอมทั้งนั้นเลย สวยงามมากเลย อันนี้กระเทียม แปลงนี้กระเทียม อันนี้ก็ต้นหอมอีกแล้ว ได้เวลารดน้ำแล้ว อันนี้คือแปลงคะน้านะคะ
คะน้าหรือผักบุ้งก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปถ่ายฮะ
คะน้าหรือผักบุ้งก็ไม่รู้
อ๋อคะน้าหรือผักบุ้งก็ไม่รู้เอา
จำไม่ได้เลย
คนที่โรยก็จำไม่ได้ โอ้ นี่ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวโตก็คงจำได้ละมั้ง เดี๋ยวรอโตก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่ confirm ว่าเป็นผักบุ้งหรือว่าคะน้านะคะเนี่ย ทั้งแปลงเขาโรยไว้ คนปลูกจำไม่ได้ว่าปลูกอะไร งง <laughs> อ้าวต่อไปต่อไป
คนปลูกก็ปลูกแบบงงๆอ่ะแบบเมาๆ
รดน้ำต่อไป ดูขึ้นช่าย ขึ้นทุกปี อยู่ตรงนี้ทุกปี ต้นนี้ยิ่งสวยนะคะ มาตรงนี้ค่ะทุกคน ผักติ้วฝรั่ง นี่ผักติ้วฝรั่ง เดี๋ยวพอโตขึ้นแล้วเป็นกอใหญ่สวยมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่แล้วก็แมลงกินเนี่ย ใบเลยยังไม่สวยมาก เดี๋ยวสักพักหนึ่งได้น้ำฝนนะคะ ได้แดดเนี่ยก็ขึ้นโตเลยทุกปีเลย ดูเพื่อนเอากระเทียมป่ามาปลูกในสวน ดูดอกกระเทียมนั่นก่อน ดอกกระเทียมป่า คือดินอุดมสมบูรณ์มากเลยสวนเขา ดูดอกซะก่อน นี่ดอกกระเทียม สวยงามเลย หลายดอกเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel จ้า วันนี้ลาไปก่อนด้วยแปลงกระเทียมแปลงนี้ บ๊ายบาย